นี่ ย่างลงจากเฮือนก็ซนเลย หมากไม้บ่อึดบ่อยากเลยนี่
หน่วยไอ้ก็จะมีขายมาสวนดอกบุญ เนี่ยขายไป
หอยอ้นต้นเอ็นเต้น คนย่างนี่ซนหัวเพิ่นเด้อนี่ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย ไว้พี่น้องมายาม
หลังบ้าน
ผู้ใดมายามผู้นั้นก็ได้กิน
ไอ้ขายนั่น
เจ้าของนี่บ่อยาก บ่อด มันเลยบ่อยาก
ทับทิม
อยากกินกับผู้มายาม ด้วยนี่ จ่งไว้
โควิด เองไม่มีใครมากินดอก โควิด 19 มา ของนกกันไม่มีใครกินดอก
ไปแล้ว โอ้ย หน่วยหอยอ้นต้นเอ็นเต้นนวลเด้ล่ะ เห็นไหม งาม หลายอยู่เด้ โอ้ งาม ดูต้นน่ะ เด้อ ค่อย ผู้ใดมาก็บ่มา พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุกคาต้นก็มีพุ้น เอ๊ะ เหลืองเออเฮอเลยน่ะ เห็นบ่น่ะ อันแม่ เป็นตาแซ่บแต่ว่า พี่ เวลาถอยรถออกรถเข้า บ่สนัดตะสิซนบักม่วง หลีกก็บ่พ้น พุ้นน่ะ โอ้ย อ้นต้นเตี้ยนๆ อยู่พุ้นน่ะ โอ้ย สะออน
ขายทับทิมเด้อ ตรงๆ อีกสิ
เห็นบ่นี่ พุ้นน่ะ ย่างออกมา ซนตั้งแต่หมากไม้ พุ้นน่ะ เอา รอคนส่ำนี้ล่ะ ผู้ใดอยากก็มา